แรกของเช้านี้ครับ มิ้มครับ เนี่ยครับ หมกซุ่มอยู่อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเป่าควันใส่กันครับ สักครู่ครับ ก้อนน้ำหวานไม่ธรรมดาเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับตัดกันครับ ตัดมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับน้ำหวาน น้ำหวานอย่างแจ่มครับเนี่ยครับ สีสวยเต็มๆเลยเลยครับเนี่ยน้ำหวาน มิ้มคุณภาพเหมือนกันกับน้ำผึ้งนะครับ ช่วงนี้ต้องหามิ้มไปก่อนครับผึ้งก็ได้อยู่ได้ห่างๆครับ ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับน้ำหวานเต็มๆครับไปครับเดี๋ยวไปหาดูที่อื่นกันเรื่อยๆครับ รังที่สองสำหรับวันนี้ครับเนี่ยครับ หัวน้ำอย่างอูมเลยครับ ก้อนน้ำหวานอย่างงามเลยนะครับ อย่างสวยเลยครับ สักครู่ครับ เป่าควันใส่กันครับ ก้อนน้ำหวานเต็มๆเลยครับ อย่างงามเลยครับนี่ครับ ไปครับเดี๋ยวตัดกันครับสักครู่ครับ ก้อนน้ำหวานเบ้อเร่อเลยครับ ยังไม่ค่อยเป็นดีสักเท่าไหร่แต่ก็โอ้โห ก้อนน้ำหวานนี่ครับ แจ๋วเลยละครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันเรื่อยๆครับ ไปครับไปที่อื่นกันต่อครับ ก้อนน้ำหวานเบ้อเร่อเลยครับ อีกรังนึงครับอยู่ติดดินเลยครับ ดูก้อนน้ำหวานครับเนี่ยครับ ก้อนน้ำหวานฉ่ำๆเลยครับฉ่ำๆแน่นๆเต็มๆเลยนะครับ อยู่ติดพื้นเลยนะครับ เนี่ยครับสาเหตุที่หากันไม่ค่อยเจอครับมิ้มมีทั่วไปครับแต่ อยู่อย่างเงี้ยครับ เลยหายากหน่อยครับขอตัดสักครู่ครับ อยู่กับต้นมันแห้งๆนี่เองครับ นี่ก็จะถือยากสักหน่อยนึงครับ โอ้โหเดี๋ยวทำไงดีแต่สักครู่นะครับ โอ้โหเนี่ยครับ เขย่าเขย่าเขย่าเอาตัวออกครับ น้ำหวานเต็มๆแน่นๆครับเนี่ยครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวครับรังนี้ ตรงนี้แตกหน่อยนึงครับ เนี่ยครับน้ำหวานครับ ให้ดูกันใกล้ๆเลยละครับเนี่ยครับ มิ้ม เป็นสัตว์ปีกชนิดที่ว่า ตัวเล็กครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ เริ่มลุมต่อยแล้วละครับไปครับ